นี่ถ้าเป็นหิมะเปียก ถ้าเป็นหิมะเปียกแล้วก็ตก ตกแบบแรง ตกแฮงกว่านี้อะ จะสวย แถวนี้ก็จะขาวเต็มไปหมด อันนี้น่าจะเป็นหิมะส่งท้ายหรือเปล่าบ่รู้ <laughs> เดาเดา เป็นหิมะเปียก แล้วก็อาจจะกลายเป็นฝนได้ ไม่แน่ บ่มีอิหยังแน่นอน ถนนก็เพิ่งจะ <laughs> เมื่อวานเพิ่งจะไลฟ์สดไป ถนนกำลังสวยงามเลยอะ กลับมาเหมือนเดิมอีกแล้ว คงสภาพเดิม บ่แน่เนาะ อาจจะเป็นปลายหนาวคือว่าแหละ อาจจะเป็นส่งท้าย ถ้าแบบนี้ทั้งคืนก็คือ กลับมาสภาพเดิม เพราะว่าอุณหภูมิมันก็ลดต่ำลงคือเก่า กำลังจะดีขึ้น กำลังจะดีขึ้นอยู่แล้วเชียว มาเบิ่งสภาพมื้ออื่นเช้า ถ้าเป็นหิมะเปียกแบบนี้แล้วบ่กลายเป็นฝนนะ แถวนี้จะสวยงามมากๆเลย ต้นไม้ดอกไม้ ดอกฝ้ายบานที่สวีเดนอีกแล้ว ถือว่าหนาอยู่นะ เป็นหิมะเปียกแบบนี้อันตรายเพราะหยัง เวลาเขากวาดถนนมาน่ะ ตามไอ้ข้างที่มันจะเข้ามาทางบ้านเฮาน่ะ มันจะเป็นคูขึ้นสูง แล้วก็เป็นหิมะแบบหล่มแบบเนี้ย ถ้าหิมะสูงเกินไป เฮาขับรถไป พอแต่ไปจอดรถไปกลาง ตรงกลางพอดีเลยเนี่ย นั่นแหละ ติดหล่มได้แบบง่ายมากเลยอะ ต้องติดตามตอนต่อไปว่ามื้ออื่นเช้ามันจะหยุดตกบ่ แล้วมันจะกลายเป็นฝนบ่ ถ้ากลายเป็นฝนก็คือแถวนี้ก็จะกลายจากลานน้ำแข็ง ข้างล่างเป็นน้ำแข็งคือเก่า เป็นลานสเก็ตคือเก่า เพียงแค่หิมะตกลงมาคลุมไว้ซื่อ จะเดินจะเหินก็ต้องระมัดระวัง มาถ่าเบิ่งกันว่ามื้ออื่นเช้า ดอกฝ้ายจะบานที่สวีเดนอีกรอบไหม <laughs> ดอกฝ้ายบานที่สวีเดน จะเป็นหิมะเปียก มันก็จะสวย แต่อันตรายเพราะว่าข้างล่างเป็นน้ำแข็ง